โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาอยู่กับผม SPK หรือว่านัก YouTube No 1นะครับผมก็มาอยู่ที่ค่าย PG เหมือนเดิมนะครับ กับเกม Mahjong Ways นะครับ อยู่กลุ่ม Lucky All Time เช่นเคยใครที่อยากเข้ากลุ่ม Lucky All Time ก็กดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะครับผม งบ 49K ครับ เดี๋ยวเราจะ bet ที่ 1,000 บาทนะครับผม ประมาณนี้กำลังดี ช่วงนี้ bet พันเกม Mahjong Ways ภาค1ครับ โคตรมาแรงเลยช่วงเนี้ย เล่น bet พันแตกบ่อยบ่อยจัดเลยอะจะสังเกตว่าช่วงนี้ผมเล่น Mahjong Ways ภาค1บ่อยมากนะครับ กับเกม Crypto Go นะเหี้ยโคตรมัน2เกมนี้ช่วงนี้ ไม่รู้บั๊กหรือที่อะไรแหละผมเล่น ผมรู้สึกว่าแม่ง <laughs> แตกบ่อยกว่าปกติ ปกติ2เกมนี้ไม่ค่อยแจกเว้ย แต่แจกทีมันจะแจกโหดนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ไม่รู้อะไรดลใจแม่งอยู่ดีๆก็แตกบ่อย ลองไปตามกันได้นะ2เกมนี้นะครับ Mahjong Ways ภาค1นะครับ แล้วก็ Crypto Go นะครับ ช่วงนี้เอาเรื่องจัดๆอุ๊ยเข้าฟรีเกมปะเนี่ย เลยใส่แม่งเลย ผมว่าไม่เข้าว่ะ 100% เชื่อปะนั่นไงเลยไปละสัตว์เอ้ยมันมากวนตีนเราเว้ยมาแบบให้รู้ว่ามาโอ้โหฟาดไม่เข้าฟรีหุยต้องเข้าแล้วแหละช็อตเนี้ยต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้วอย่างเงี้ยอีกสักตัวอีกตัวดิพี่ชายอีกสักตัวไม่ได้วะมาแค่3หมุนก็เอาเรื่องละเอ้ย3หมุนก็เฮียละแค่3ตัวก็เอาเรื่องแล้วครับเกมนี้ได้มา12หมุนครับอย่าวืดเป็นพลอยลูกป้าผมว่าฟีเจอร์ฟรีเกมอะแม่งแตกดีกว่าภาค2เว้ยไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะแต่ว่าเท่าที่ผมเล่นมาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะและแม่งจ่ายหนักด้วยอย่าวืดอย่าวืดขอเก็บ combo ทุกดอกเพื่อนตัวหนังสือสีแดงจัดไปแบบบึ้มบัมมีต่อเปล่าวะไม่มีขึ้นแสนได้ก็พอแล้วดอกนี้ตัวหนังสือสีแดงอีกแล้วครับท่านอีกแล้วครับท่านเอาดีๆดิเพื่อนเอาดีๆดิวิโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยนึกว่าจะฟรีในฟรีแล้วเมื่อกี้จัดไปอีกหนึ่งดอกมีต่อปะเนี่ยไม่น่ามีนะเนี่ยแบบเนี้ยโอ้โหจบละเพิ่งได้มา 24,000 ครับเบ็ดตั้ง1,000เพื่อนเอาหน่อยอีก3หมุน โอ้โหว้าวยับเลยเย้ยเบ็ดพันกูชิบหาย เอาดิอุ้ยวาย3ตัวอย่างนี้จับตาดูครับ จับตาดูโอ้ยเหี้ย 8,400 สัตว์เอ้ย กูนึกว่าจะเยอะ โอ้โหนึกว่าจะเยอะนะครับ ควยเอ้ย 36,000 what the fuck โอ้ช็อตเมื่อกี้ถ้าตัวภาษาจีนอ่ะ ตัวนั้นอ่ะหล่นลงมา16,000ครับจัดมาดิ ถ้าตัวภาษาจีนมันหล่นลงมา ผมว่าได้ ดอกเมื่อกี้น่าจะได้สัก 5-6 หมื่นได้อยู่นะ แต่วายมันคาไว้ไงมันไม่ให้หล่นมาไงตัวหนังสือจีนอะ ไปให้ถึงแสนในลูกป้า สรุปฟุกไปถึงแสนจริงนี่ฮาเลยเฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะไอ้เหี้ยยุดเบ็ดร้อย เหี้ยผมว่าจะปัดเศษนะให้เหลือ 95,000 นะครับ ไอ้สัตว์ฟุกเข้าฟรีเฉย ให้มาก็เอานี่แหละ ประเด็นที่ผมแบบชอบปัดเศษนี่ผมชอบอย่างนี้แหละ มันจะชอบเข้าฟรีเกมตอนเราปัดเศษไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ เอาดิเอาดิตัวภาษาจีน จัดไปแบบเบิ่มๆเบ็ดร้อยนี่ขอสัก 20,000 ได้ป่ะเพื่อน2ขีดต่อดีครับ วืดไปแล้วหนึ่ง วืดเอ้ยไม่วืดว่ะเอาว่ะ <laughs> มาเฉยคอมโบเล็กๆน้อยๆครับ เอาซะหน่อย ว้าวกูว่าแล้ว
二条
จะได้ถึงหมื่นไหมเนี่ยเพิ่งได้มา 1,500 ในเบ็ดร้อยโอ้โห กระจอกจังวะฟรีเกมรอบนี้ไม่เอาเลยว่ะ ตรงนี้ดิวะ ตัวหนังสือสีแดงแบบเบิ่มๆ 1,200 ไปถึง 5,000 ก่อนตอนเนี้ย <laughs> เพิ่งได้มา 3,000 สวยครับพี่ชาย ตัวหนังสือจีนต่อเลยเงี้ยหล่นลงมาแบบนี้สวย น่าจะ2จุดต่อปะนั่นไง เห็นแวบๆข้างบนนะ 5,000 แล้วครับอีกหมุนเดียว หมุนสุดท้าย โอเค ไอ้ซัด ผมขึ้นแสนได้ผมพอใจแล้วได้โอ้โหได้เพิ่มมา 5,000 นี้ <laughs> ขึ้นแสนได้ผมเลิกครับ ปัดอีกดีแม่งเผื่อเข้าฟุกเข้าฟรีเกมอีกรอบสุดท้าย โอเคจบที่ 100,000 ครับพอเลิกเลย จบเจ้าไม่เล้าไม่เหลือนะครับผมโอเคก็ ใครที่อยากเข้ากลุ่ม Lucky All Time นะครับ ก็กดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะมีทั้งตารางเวลาการแตกแล้วก็แชทกลุ่มพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับในกลุ่มนะ ก็สามารถเข้าไปจอยกลุ่มกันได้นะครับ ใครที่ชอบคลิปของผมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปละเจอกันครับไอ้เหี้ยโคตรมัน เสือกปัดเศษก็ฟรีเกมได้ไงกูเนี่ยโคตร โคตรเอานะครับไปละเจอกันครับ